ทักทายก่อนเลยป้าป้านานาก่อนเลยค่ะเบิ่งการ์ตูนพี่น้องแม่มาจะไปนั่งดีๆยืนดีๆสิใครคะมาม่าจะไปไหนมาม่าจะไปป้าป้า
Mama.
จ๋าลูกบอกตลกผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาม่ามาม่าจะไปข้างนอกมาม่าจะไปมาม่าจะโอ้ทำไมมาม่าจะไปป้าป้าเบียร์มาม่าจะไปป้าป้าไปเที่ยวกันมื้อนี้สตาร์ปาร์ตี้ที่บอสลักโทรมาเมื่อวานแล้วเฮ็ดกับเขาวอยู่ไปเที่ยวกันเขาก็บ่ใส่ดอกเสียแดงตัวนี้ <laughs> มันหนาว <laughs> ใช่ไหมคะฮะน้องนับน้องนายอยู่กับป๊าป๊านะโอเควันนี้ป๊าป๊าปล่อยแก่มาม่าโอเคไหม
Mama.
จ๋าอะไรนะ
Mama บอก
อะไรนะคะ
Mama บอกบาบา
โอ้ยเห็นเบอร์หยาดหนูเห็นเป้านะลูกฮะหนูจะทำอะไรลงมาค่ำ <laughs> แม่ลูก อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องก็แล้วก็สิไปข้างนอก <laughs> อันสิเว้าหนึ่งให้พวกเจ้าฟัง เวลาที่พวกเจ้าคุยกันกับข่อยจังซี่ค่ะเวลาเขาเขียนข้อความอีหยังกัน เขียนข้อความคุยกันเว้ากันตามข้อความตามอีหยังสินะคะพวกเจ้าจะไปคิดว่าการคุยกันตามข้อความน่ะเป็นคำที่ไม่สวยหรูหรือไม่สุภาพนะเพราะว่าข่อยแฟนคลับข่อยหลายเวลาข่อยคุยซะมันสิบ่มีจ้าสวัสดีค่ะอันนั้นนี่เด้อเออโอเคให้พวกเจ้าสั่งให้พวกเจ้าคิดไว้โลดว่าคือจังเฮาเว้ากันเห็นใบหน้ากันเห็นบ่เวลาคุยกันพิมพ์กันมันสิบ่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาว่าความรู้สึกที่เขาเว้านั้นเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะเพราะข่อยแฟนคลับข่อยหลายเวลาข่อยคุยน่ะข่อยสิบ่ได้คุยกับทุกๆคนข่อยสิคุยบ่แม่นบ่ได้คุยกับทุกๆคนน่ะข่อยคุยหน่อยแล้วก็สำบายดีเออเฮ็ดหยังอยู่โอ้ยห่ามึงเอ้ยแล้วก็สิเว้าลักษณะของข่อยจังซี่แหมคะแต่ว่าถ้าเป็นยามมื้อคืนบางเที่ยน่ะข่อยก็สิส่งให้แอดมินข่อยที่อยู่กรุงเทพแต่ก็คือส่วนมากก็เป็นข่อยในเนาะถ้ามันบ่อิหยังมากมายหรือว่าข่อยบ่ยุ่งคักข่อยก็สิให้แอดมินข่อยที่อยู่กรุงเทพเขาทำตรงนี้ให้ข่อยแต่จริงๆน่ะผัวข่อยบอกว่าต้องเอาหาแอดมินคนที่เป็นรูปลักษณะเป็นคำพูดเหมือนเธอต้องคือโตตนของเธอผัวข่อยบอกสิข่อยก็เลยพยายามให้น้องเขาบ่ให้น้องเขาหลายก็คือส่วนมากก็สิเป็นข่อยจังซี่แหมให้สมเพชเวทนาข่อยเด้อข่อยเลี้ยงลูกข่อยทำอาหารข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยมาลงคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งเกิดมามีกรรมภาคพิสดาร <laughs> ภาคทรหดพี่น้องภาคทรหดอดทนเทวดาฟ้าดินเพิ่นให้มาอยู่หม้องนี้เพิ่นให้มาอยู่หม้องนี้เอาคาถาสวดมนต์ก็ยังเอาเด้อคาถาสวดมนต์เดี๋ยวสิบวกเอาอีกจากโบกสองโบกกันคาถาสวดมนต์กับอันความทุกข์จังเว้ากันเนาะคือจังข่อยบอกนะเน้นเน้นเด้อคลิปนี้ก็คือเวลาเว้ากันกับข่อยบ่เห็นใบหน้าข่อยอย่าคิดว่าข่อยเว้าบ่ม่วนหรือว่าจังใดข่อยเป็นคนเว้าจังซี่ให้เฮ้ยอย่างนี้ข่อยเป็นคน
Mama ingat tum tum.
เนี่ยตัวเนี่ยมาทำให้โอเคเนาะค่ะรายงานตัว <laughs> ไปแล้วจ้ะ